ก็ขออนุญาตกราบสวัสดีท่านนายกสมาคมกีฬาเทนนิสลอนแห่งประเทศไทยนะครับท่านสุชัยขวัญชัยสุอุดม ท่านคณะกรรมการอำนวยการ สมาคมกีฬาลอนเทนนิส ท่านผู้แทนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ ท่านพี่น้องสโมสรเพื่อนสมาชิกนะครับทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมประชุมในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโทษนะประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ2564นะครับซึ่งเดิมตามข้อบังคับของสมาคมนะครับจะต้องจัดการประชุม ภายในเดือนเมษายน 2564 แต่ก็ด้วยเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับก็เลยเลื่อนการประชุมมา แล้วก็จัดการประชุมขึ้นในวันนี้นะครับ
มากครับเป็นเงินประมาณ 22 ล้านบาทเศษ แล้วก็ผมจึงได้จัดหางบประมาณ จากผู้สนับสนุนมาได้เป็นเงินประมาณ 45 ล้านบาทนะครับ โดยได้ชำระภาระหนี้สินทั้งกล่าวทั้งหมดจนหมดสิ้นแล้วนะครับ และได้นำงบประมาณที่เหลือเนี่ยมาส่งเสริม นักกีฬาเทนนิสในทุกระดับ ทั้งระดับเยาวชนและทั่วไปเพื่อพัฒนาศักยภาพ รวมทั้งการจัดการแข่งขันเทนนิสภายในประเทศทุกระดับ เพื่อเป็นเวทีให้นักเทนนิสไทยได้สร้างสมประสบการณ์ในการแข่งขัน สำหรับการส่งนักเทนนิสไปแข่งขันต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ผมหวังว่านักเทนนิสไทย ของเรานั้นจะสั่งสมประสบการณ์และพัฒนาตนเอง ให้ได้มาตรฐานสูงขึ้นเทียบเท่ากับนานาประเทศ
ก็ตามที่ได้ส่งให้ท่านได้ทราบในเบื้องต้น
รอบกรุ๊ปวันรอบเพลย์ออฟระหว่างวันที่ 6-7 มีนาคมเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิง รายการเฟดคัพ by BNP Paribas 2020 ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันเทนนิสเยาวชนนานาชาติรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี
หน้าที่128ครับ ท่านใดมีข้อสงสัยหรือจะสอบถามขอเรียนเชิญได้นะครับ สอบงบการเงินของสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมรานะครับเรามีสโมสรสมาชิกที่มาลงทะเบียน 44 สโมสรนะครับก็ถือว่าครบองค์ประชุมครับแต่ขอ
ปีแรกที่ท่านเข้ามาเนี่ยจาก สภาวะต้องบอกว่าสภาวะวิกฤตทางการเงินของสมาคม เนื่องจากว่าเรา ขาดการสนับสนุน ตามที่เคยมี ปีแรกปีเดียวเนี่ยท่านนำเงินมาให้เรา 45 ล้านบาท ท่านได้พาคณะกรรมการในส่วนของท่าน ซึ่งผมเรียนว่าทุกท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมีประสบการณ์เป็นบุคคลที่น่านับถือในสังคม มาช่วยทำงานของท่าน ด้วยอย่างนี้เนี่ยผมจึงเชื่อว่า สมาคมของเรา ในอนาคตที่เหลืออีกประมาณ3 ปีเศษเนี่ย ก็น่าจะมีความก้าวหน้า